ถ้าถามว่าทำไมเราต้องเลือกเครื่องสีข้าวจากโรงสีข้าวเกียรติการช่างครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมครับว่า เพราะเหตุใดเราต้องเลือกใช้โรงสีข้าวของเกียรติการช่างชัยภูมิครับ จุดแรกเลยก็คือระบบลมครับ เราสามารถควบคุม control นะครับผมตัวในส่วนของตู้ลมได้นะครับ กรณีที่มีแกลบปนมากับข้าวสารนะครับ ตัวนี้ครับเราสามารถปรับได้นะครับ control แรงลมในตู้ นะฮะ จุดที่2ก็คือเราสามารถคัดข้าวได้ครับข้าวที่1ข้าวที่2นะครับผมปลายข้าวนะครับข้าวที่1เราจะคัดอยู่ที่ 85% นะครับผม นี่ครับ ข้าวที่1ส่วนนี้จะเป็นข้าวท่อนนะครับผม ไม่ใช่ใช่ครับข้าวครึ่งท่อนนะครับผมและข้างในจะเป็นปลายข้าวนั่นเองครับผม จุดต่อมาครับเรื่องของลำนะครับ รุ่นนี้นะครับหินเดียวนะครับ เป็นลำรวมนะครับ ซึ่งได้ลำเยอะนี่ฮะ นี่ครับนี่คือลำที่ได้นะครับผม และจุดต่อมาครับ ระบบหัวสี 24 นิ้วครับ เรามีหินเล็กช่วยปอก นี่คือหินเล็กช่วยปอกตัวนี้ เพิ่มประสิทธิภาพในการปอกข้าวนะครับผมถึง 30% เลยทีเดียวนะครับผมข้าวลงมาผ่านหินขัดก่อนนะครับแล้วค่อยไปเป็นยางนะครับตัวข้างบนเป็นยาง 18 นิ้ว ด้านล่างเป็นยาง 24 นิ้วนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ครับสามารถเป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกได้เช่นกันนะครับผมต้องการทำความสะอาดข้าวเปลือกครับ เปิดช่องนี้นะครับให้ข้าวไหลผ่านตะแกรงผ่านตู้ลมนะครับ เป่าทำความสะอาดได้นะครับ ถ้าจะต้องการสีข้าวก็ปิดช่องนี้เปิดช่องนี้นะครับ ก็คือสีข้าว มาพร้อมกับชุด safety guard ครับ ป้องกันอันตรายจาก การทำงานจากสายพานนะครับผมเผื่อพลาดพลั้งเผลอเลอนะฮะ และมาพร้อมกับมอเตอร์ 5 แรงครับของฮิตาชินะครับผม มอเตอร์ญี่ปุ่นนะครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคอนเซปต์ของร้านเกียรติการช่างครับ ขนาดที่กระทัดรัดนะครับผม นะเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่คุณภาพไม่เล็กตามนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องสีข้าวดีๆสักเครื่องหนึ่งครับ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยครับ KKC 01 24 นิ้วครับ หินนอนหินเดียวสีรอบเดียวครับผม เกียรติการช่างชัยภูมิเข้าไปสอบถามนะครับโทรเข้าไปสอบถามได้ 0872273485 0857780996 ครับผม หรือช่องทาง YouTube Facebook ครับ เข้าไปรับชมรีวิวผลงานอื่นๆครับ เกียรติการช่างชัยภูมิพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ เกียรติการช่างชัยภูมินะครับผม รับรองว่ามีคลิปให้ทุกท่านได้รับชมมากมายนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ รุ่นนี้นะครับผมออปชั่นเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มตู้ลมนะครับ KKC 01 Pro ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ อยู่ที่ 110,000 บาทนะครับ จะได้ตู้ลมเข้ามาด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องสีข้าว งบน้อยทุนน้อยนะครับผมอยากเริ่มต้นธุรกิจนะครับ KKC 01 24 นิ้วนะครับผมตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ